สวัสดีจ้า นี่มากินข้าว กินข้าวแต่ให้ดูจานผักนะ วันนี้มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีดอก dandelion เนี่ย จะมีใบอย่างนี้เนี่ย แล้วก็จะมีใบที่ฟันมันเหมือน ภาษาไทยก็เรียกหญ้าฟันสิงโตก็คือมันเนี่ย เนาะแล้วก็มีดอกที่ยังไม่บาน อันนี้เริ่มแก่แล้วแก่มันก็จะขมหน่อย ส่วนที่ขมที่สุดน่าจะเป็น ส่วนที่ขมที่สุดก็คือเป็นรากของมันนะ อันนี้ก้านมันเนี่ย ผัดน้ำมันหอยก็ได้ หวานด้วยซ้ำหวานหวานขมขมเนี่ยจิ้มน้ำพริกกะปิ ไปเก็บในสวนเมื่อกี้ มีก้านมีสีแดง มีสีขาวๆ เขียวๆ เนาะโอเค ไปหามากินกันค่ะ ไป